สวัสดีครับ วันนี้พามาไกลหน่อยนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสตูลฮะ ทะเล ฝั่งนี้ เห็นป่าชายเลนรอบๆนะฮะ นี่เป็นท่าเรือ ท่าเทียบเรือตำมะลังฮะ เมื่อกี้ขับรถเข้ามานี่ตื่นตาตื่นใจฮะ ป่าชายเลนสมบูรณ์มาก สองข้างทาง มองไปไกลๆฝั่งนู้นก็เห็นอยู่นะฮะ ผมไม่เคยมาแถวนี้ ก็เลยแวะเข้ามาเพื่อว่าจะมาถ่าย บรรยากาศให้ชมกัน นะครับ ตรงนู้นก็คือส่วนของท่าเทียบเรือ อาคารท่าเทียบเรือ เราเดินผ่านมาแล้วล่ะ แต่ว่าเดินมาที่ไกลก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยพาออกไป ชมไล่ออกไปเรื่อยๆฮะ เป็นบรรยากาศสวยดีฮะ น่ารัก สถานที่ผู้คนเดินมายิ้มแย้มแจ่มใส เจอพี่เขาคนหนึ่งเขาบอกอยู่สงขลาเขาก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็ ช่วยกันถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปก็ก็มากันกี่คนก็จะได้ถ่ายร่วมกันครบถ้วนเอ่อเห็นไกลๆด้านนู้นผมเห็นมีสปอตไลท์แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะเข้าไปคง คงคงจะเดินเข้าไปเที่ยวด้านในได้ เมื่อกี้เห็นว่ามันเป็นโครงการป่าในเมืองเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาชมตรงบริเวณท่าเทียบเรือตำมะลังก่อน นะฮะ นี่ออกมาจนสุดท่าเทียบเรือเลย นะครับ ก่อนก็เรือเข้ามาจอดกันแถวนี้ ไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆในจังหวัดสตูลก็มาท่าเรือนี้นะฮะ เดี๋ยว เดินชมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆ นี่เป็นบรรยากาศเรือนะฮะเรือออกจากท่าเรือตำมะลัง ปากน้ำฮะจากด้านในออกมาทะเล ด้านนู้นก็เป็นที่จอดเรือประมง ตัวนี้เป็น ส่วนของท่าเทียบเรือพาณิชย์กำลังมีขุดลอกอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งฮะมีเรือขนแมคโครอยู่ในนู้น ฮะ ช่วงนี้น่าจะเป็นน้ำขึ้น น้ำเยอะอยู่สวย นะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านในกันต่อนะครับสำหรับท่าเรือตำมะลังจังหวัดสตูลนะครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารนะครับมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วยก็น่าจะไปใช้บนเกาะหรือว่าไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะหรือว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เดินทางกับเรือจะเร็วกว่า แต่ตรงนู้นเป็นเกาะแน่ที่เห็นมีบ้านมีที่พักมีอะไรอยู่ตรงนู้น เอาไว้มีเวลาว่างๆจริงๆในอีกสักพักจะมาอยู่สักสองวัน สามวันไปเที่ยวให้ทั่วฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ชมไปพอสมควรก่อน ไปเดี๋ยวไปดูด้านในนู้นกันดีกว่าว่ามีอะไรตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันบ้าง นะฮะ ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของบริเวณที่จอดเรือนะฮะท่าเทียบเรือ นั่นท่าเรือสาม มีปู มีรูปปั้นอยู่ถ้ามีปูฝั่งนู้นผมเห็นมีปลานีโม่อยู่ เดี๋ยวค่อยพาไปชมนะฮะ ดูไปเรื่อยๆฮะจะเหมือนเหมือนเหมือนมาเที่ยวด้วยกันนะครับเดี๋ยว เก็บบรรยากาศเก็บภาพไว้ก่อน อ่านะฮะ นี่กลับเข้ามาในส่วนของท่าเรือนะฮะ มีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาบ้าง แล้วก็มีคนมาตกปลาฮะ ตกปลาอยู่แล้วนี่ก็เป็นปูนะครับรูปปั้นปู อ่า นะครับ เก็บภาพเก็บบรรยากาศกันไว้ฮะ มีปูมี ปลาพยูน แล้วก็
ไหนปลาพะยูนอ่ะ
ท่าเรือนะฮะเดี๋ยวไปเดินดูข้างในนี่ดูปลาพยูนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ นี่ปูโอเคครับ นี่เดินออกมาด้านหลังนะฮะก็ ที่ทำการ ท่าเทียบเรือตำมะลังจังหวัดสตูลนะฮะ มันดูเงียบๆเงาๆหน่อยแล้วก็ตรงนู้นเป็นโครงการ อ่าป่าในเมือง ของจังหวัดสตูลนะฮะเนื้อที่ร้อยไร่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปเดินดูอะไรในนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่า ด้วยเวลาที่จำกัดนะฮะตอนนี้มีข้อจำกัดทางด้านเวลาแล้วเราต้องกลับสุราษฎร์กันใน ก่อนเที่ยงนะฮะเพราะว่ามีธุระ เดี๋ยว ยังไง วันนี้ก็ เอาบรรยากาศโดยรวมไปแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว มีโอกาสจะกลับมาเยือนใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็ จะพาเข้าไปชมให้ละเอียดกว่านี้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ